สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พบกันอีกแล้วครับ ช่องพี่สอง JO1 Official ครับ นี่ครับ วันนี้เราอยู่กับ กะทิอร่อยดี นี่ครับ ตอนนี้ ทีมงาน ตั้ง เวทีแล้วนะครับ ตั้งไปเยอะแล้วนะครับ เรามาดู วันนี้ไม่ได้ถ่ายสถานที่ตั้งแต่แรกให้ดูนะครับ เพราะวันนี้พี่สองมาถึงนี่ 11 โมงกว่านะครับ หายไปไหน นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ พอดีวันนี้ไป โลตัสมานะครับ ไปถึง2โลตัสนะครับ เนื่องจากว่า รถ คันที่พ่อแม่ใช้อยู่นะครับ รถของพี่สองครับ4ประตู พ่อแม่ใช้อยู่ ประกันมันจะขาด มันจะหมดวันนี้ครับ นะครับ ประกันอุบัติเหตุนะครับ ไม่ใช่พรบนะครับ ทะเบียนรถมันยังไม่ขาด ประกันมันจะขาด แล้วก็ มันต้องต่อกับโลตัสนะครับ ที่เป็น อันเดิมนะครับ ต่อผ่านโลตัสนะครับ ทีนี้เราก็เลยต้องไปหาโลตัสนะครับ ที่เป็นโลตัสใหญ่นะครับโลตัส โลตัสเอ็กเพรสไม่ได้ครับ โกเฟสไม่ได้นะครับ ต้องเป็นโลตัสใหญ่ ก็จาก รัตนบุรีไม่มีนะครับ ก็มีท่าตูมนะครับ ไปถึงท่าตูมแล้ว ปรากฏว่า เคาน์เตอร์เปิด 10 โมงนะครับ โลตัสเปิด 8 โมง แต่เคาน์เตอร์ที่ทำเปิด 10 โมง ก็ต้องไปหาเคาน์เตอร์ ก็เลย รอนานก็เลย ขับรถไป พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ไม่งั้นก็ต้องจอดรอที่โลตัสนะครับ ก็เลยไปพยัคฆภูมิพิสัย พยัคฆภูมิโลตัสใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าที่นู่นหน่อย พอดีต้องไปจ่ายค่าโทรศัพท์ด้วยนะครับ เลยหาที่ ก็ได้ ครบครับ จ่ายโทรศัพท์ 2 แบรนด์นะครับ 2 ค่ายนะครับ ครับ 3 ค่ายเลยสิ 3 ค่ายครับ จ่ายโทรศัพท์ 3 ค่ายนะครับ 3 อย่างนะครับ แล้วก็จ่ายประกันด้วยนะครับ ก็เสร็จ 11 โมง ครึ่งนะครับ มาที่นี่ก็ เป็นเวลา 11 โมงนะครับกว่าจะมาถึง 11 โมงกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องพี่สอง JO1 นะครับ วันนี้ก็เลยไม่ได้ถ่าย ที่แสดงนะครับ วันนี้ก็ตอนนี้มาถ่าย ที่ตั้งเลยนะครับ ที่ตั้ง ครับ นี่ครับ ทีมงานก็ ทยอย ครับ ก็แคบเหมือนเดิมครับ มีที่ นะครับ สึกจะเป็นรถ ที่ มันก็ไม่แคบเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า มันข้างหลังมันไปไม่ได้ มันไปต่อข้างหลังไม่ได้ มันก็เลยดูให้ว่าแคบ นี่ครับ เป็นเกาะ กลางน้ำนะครับ ที่ ปทุมรัตน์นะครับ คนที่นี่ก็จะรู้จัก กลางน้ำปทุมรัตน์ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ช่องพี่สอง JO1 Official นะครับ นี่นะครับ ก็ไม่กว้างมากนะครับ เกาะมันเป็นกลมๆนะครับ ร่างเวทีก็ นี่ครับ ก็ไปเยอะแล้วนะครับ เวที เข้าออกได้ทางเดียวนะครับ ถ้าจะมาต้องรีบเข้านะครับ เพราะว่าเข้ามาแล้ว ออกมาได้ออกเช้าทีเดียวนะ นี่ครับ เป็นเกาะนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ นี่นะครับมันเป็นเกาะอยู่กลางน้ำนะครับ ก็ดีครับที่มีห้องน้ำให้นะครับโอ้ห้องน้ำมีเยอะเหมือนกันนะครับ หลายห้องนะครับ ห้องน้ำที่อาบน้ำนะครับ แต่น้ำเนี่ยจะไหลตลอดหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยครับเป็นเกาะครับ ตอนแรกว่าจะจอดข้างนอกนะแล้วเดินเข้ามาก็ไม่ได้ครับเพราะว่า เดี๋ยวเขาปิดนะครับมันมีประตูนี่ครับเขาต้องปิดประตูนะครับ ก็เข้าไม่ได้ครับ ต้องไปเข้าข้างหน้ามาอย่างเดียวก็จะเดินไกลนะครับเดินอ้อมไกล แต่ไอ้จอดมันจอดได้ครับรถไปจอดได้แต่ว่า ตอนกลางวันเนี่ยได้ครับแต่ตอนกลางคืนนะครับ ก็จะไกลนะครับก็ไม่สะดวก นี่ครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องพี่สอง JO1 นะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นที่เขาล้อมออกไปนะครับ ไม่ได้เอาไว้นะครับ มันเป็นสวนนะครับถ้าเอาไว้ก็เละ <laughs> เหยียบกันต้นไม้หักแน่นอน เขาก็เลยล้อมสังกะสีเอาแต่เอาด้านในไป นะครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ ก็ไม่กว้างมากเท่าไหร่ครับ แต่ก็ ถ้าเทียบกับกรุงเทพกว้างกว่ากรุงเทพครับเวลาไปจัดกรุงเทพมันจะแคบกว่านี้เยอะนะครับแคบ ประจุคนก็ได้อยู่ครับเต็มนี่ก็เยอะอยู่นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องพี่สอง JO1 นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ